สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการสแกนหุ้นของผมนะว่าผมจะสแกนหุ้นยังไงนะครับในการทำคลิปนะผมก็จะมาที่บัวหลวงนะผมใช้ของบัวหลวงนะครับแล้วผมก็ล็อกอินเข้ามาแล้วผมก็ใช้ใน efin ในคอมนะครับในการสแกนหุ้นเนาะ ก็เราก็มาเปิดกันก่อนเลยนะครับผมการสแกนหุ้นนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ บางคนอาจจะมีสูตรหรือมีวิธีอย่างเงี้ยก็ลองมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เนาะก็ผมก็จะพยายามหาวิธีแล้วก็หาอะไรมาให้นะครับ เนี่ยครับสูตรที่ผมใช้ก็ถ้าจะหาสูตรหุ้นวิ่ง ผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับก็ลองเข้าไปดูกันนะครับว่าใช้อะไรบ้างเนาะก็จะประมาณนี้60วันอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็สแกนนะครับปุ๊บมันก็จะมาประมาณนี้นะครับสำหรับ การสแกนนะ อย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นอันนี้เป็นหุ้นใหม่เนาะ ที่มีหุ้นวิ่งเงี้ยก็มีหลายตัวนะอย่าง AEI มานะครับสำหรับผมนะ AEI มาคุณมานะครับวันนี้วอลลุ่มเข้ามานะครับ เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ TACC เนี่ยน่าสนใจนะน่าจะทำการบ้านตัวนี้แหละแต่ลืมนะครับแล้วก็ NEO นะครับ SIMAT และ SIMAT นะครับ ตัวนี้สวยหน่อยนะครับรอจังหวะดีๆ DOD นะตามแนวรับแนวต้าน SPVI มาแล้วนะครับ SICT นะครับนะครับแล้วจะมาดูนะนี่ time frame ผมก็จะเป็น time frame day time frame week แล้วก็ time frame month นะครับผมก็ตั้งประมาณนี้ นะครับแล้วก็ TA เนี่ยก็ลองมาหาดูเลือกดูนะครับผมจะเลือกดูประมาณนี้แหละครับ เนี่ยดูผมดูมันว่ามันเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะว่าหุ้นนี้มันเป็นเทรนอะไรนะครับทุกอย่างมันต้องเป็นเทรนทุกอย่างนะครับ อย่างบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เทรนขาขึ้นนะอาจจะเป็นการ มี volume เข้ามานะครับในการเล่นนะ ตัวนี้ API อันนี้ตัวนี้ก็ยังสวยเพราะมันต้านผ่านต้านตรงนี้มานะครับเลยทำการบ้านไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวค่อยมาตามอีกทีนะครับ เนี่ย แล้วก็มาดูกันนะครับ เนาะอย่างตัวนี้สวยๆนะครับเนี่ยพอประพัดเนี่ยพอผมคัดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะโน้ตไว้อย่างเงี้ยโน้ตไว้เสร็จแล้วผมก็จะมาดูในผมไม่ดูใน efin นะเพราะผมดูกราฟในตัวนี้มันง่ายกว่านะครับ เพราะผมชอบดูนี้มันดูง่ายกว่า ประพัดเนี่ยนะครับผมก็จะมาดูเนี่ย ดูเทรนนะครับว่าเป็นเทรนอะไรถ้าเรามอง เนี่ย ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะมี high มี high นะยก high ยก low ขึ้นไปนะครับ time frame นี้ time frame มันเนี่ย time frame มันก็โอเคอยู่ก็มี high ตรงนี้ จะย่อมาทำในช่วงนี้ก่อนนะครับ น่าสนใจเลยหุ้นตัวนี้สามารถติดพอร์ตก็ติดไปได้เลยครับแต่ราคามันขึ้นกลับตัวไปแล้วเจอแนวต้านพอดีนะย่อมานะเดี๋ยวรอทำฐานหน่อยนะผมว่าน่าอยู่ประมาณนี้หรือว่ากระทุ้งขึ้นไปได้ เนี่ยก็น่าสวยนะครับนะในความคิดผมนะ ถ้าดูเนี่ยดูในกรอบเนี่ยก็ยังทำโลอยู่นะ จะไม่มันก็มีสัญญาณมาแล้วว่ามันไม่หลุดตรงนี้แน่นอนนะครับบาท51นะก็จะประมาณนี้นะวิธีการหาผมก็จะมาดูนะครับ บางคนอาจจะแยกเป็นหุ้นใหม่ก็ได้นะหุ้นใหม่หุ้นใหม่ หุ้นใหม่มันเยอะเรา SET 50 SET 50มีตัวไหนที่โอ้โหมากันทุกตัวเลยโปร Global BTS BEM นะครับ FCVM เงี้ยมันมาหมดเลยนะครับทิสโก้เงี้ยมาแรงเลยวันนี้นะจะพูดถึงนะมาแรงพอสมควรอย่างสวัสดิ์อย่างเงี้ยสวยนะแต่ถ้าเราดูใน time frame มันเนี่ยมันสวยมาก นะครับ มันย่อลงมาแล้วมันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับยก low นะครับยก low ยก low ยกมายกมาไปเรื่อยๆนะครับเรามาดูในเทรดวิว อันนี้ถ้าสวัสดิ์เนี่ย ดีๆนะผมก็จะเข้านะอย่างด้วยสถานการณ์พวกนี้ มันสวยมากเลยนะเนี่ยขึ้นมาทะลุมาแล้วเนี่ยเหลือค่าสุดท้ายนะ72.50 บาทกลับมาเหมือนเดิมไม่นะครับ เนี่ยครับดูครับสวยไหมถ้าหุ้นเขาคุณดู เทรนเขาเป็นไง สวยไหม ใช่ไหม มันก็เป็นทำก็คือถ้าคุณเข้าจุดนี้ได้เนี่ยจุดพวกนี้ได้เนี่ยคุณก็ปล่อยทิ้งได้ยาวๆผมก็จะดูหุ้นประมาณนี้ไว้แหละแต่นี้ยังเฟ้นหาไม่เจอนอกจากนะครับ เฟ้นแบบนี้ไม่เจอนะ อย่างตัวนี้เห็นไหม นะครับผมก็หาประมาณนี้แหละหุ้นนะครับแล้วก็หุ้นวิ่งนะครับ ก็เซ็ตร้อยก็ได้แต่ SET 100 SET HD SET อะไรก็ตาม sector อย่างเงี้ยก็ลอง sector ว่าอาจจะหาไม่ได้นะ โอ้อะไรมาก็ไม่รู้ ก็จะหาประมาณนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมใช้นะครับส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยอย่างเช่นว่าผมก็ใช้ RSI ในการเข้ารับนะครับอย่างเพราะว่าอย่างตัวนี้มันก็มี RSI เนาะ14 วันนะครับใน60 วันเนี่ยมากกว่า30นะครับแล้วก็4วันน้อยกว่า30นะครับแล้วก็80อย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะแต่ผมต้องหา ประมาณนี้แต่ลองมาดูตัวนี้อีกทีนึงครับขึ้นแล้วย่อนะ ว่าหาไปเรื่อยครับหาอะไรก็ได้สูตรวันนี้ช่วงนี้มันเป็นยังไงอะไรไงถ้าเราเล่นเนี่ยเราก็ดู volume เนี่ย P I P P P I P P อย่างเงี้ยก็มาดูผมก็จะดู time frame month นะส่วนใหญ่ก็จะดู time frame month นะครับ BTC นี่ก็สวยนะ TKC อย่างเงี้ยก็มาดูว่าตัวไหนมันมีเข้าแก็บตามตำราของผมป่ะอันที่ผมอยากเล่นอยากอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็มีหุ้นวิ่งขึ้นไป นะครับบางทีก็ไม่รู้หรอกครับว่าหุ้นมันวิ่งมาอย่างไงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอยู่ที่หนึ่งผมก็ทำใน efin Mobile เนี่ยครับก็จะ search นะครับหุ้นที่มันมี volume เข้าวันแรกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาทำการบ้านกันว่าแนวรับแนวต้านควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เน้นให้เข้าเล่นนะครับเป็นแนวทางในการ หาอย่างเช่นเนี่ยครับสยาม SIAM เดี๋ยวขอดู ผมเห็นมาหลายวันแล้วนะตอนนี้ ติดมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นหุ้นซิ่งหุ้นอะไรติด time frame นั้นเนี่ย อันนี้สวยนะสวยดีนะเพราะว่าตรงนี้มันมีแนวปึ้งเนี่ยทำการบ้านตรงนี้แหละ นะครับก็รอนะครับใน time frame week มันอาจขึ้นมาตรงนี้คือชัดเจนแต่ถ้ามันขึ้นมาไม่ถึงเนี่ยแล้วมันก็ย่อไปอันเนี้ย ต้องคิดละแต่เนี้ยมันมาแล้วแล้วก็น่าจะรอทำฐานเปิด gap ตรงนี้ด้วย นะครับ นะ time frame day แล้วมาดูนะครับแล้วก็มันย่ออีกทีว่าจะเข้าประมาณไหน นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะสวยนะตอนเปิด gap ช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันเปิด gap ผมก็ชอบหุ้นที่มันเปิด gap ขึ้นมานะครับอาจจะย่อลงมา ทำฐานนะครับอย่างที่อย่างเงี้ย เราก็มาหานี่ครับโนว่าอย่างเงี้ยก็มาหา โยนโยนเข้าไป อะไรเงี้ยแล้วก็มาหาหุ้น ขึ้นแล้วย่อนะครับผมก็หาหุ้นกลับตัวนะครับ ผมก็จะหามันผมก็ไม่ใส่อะไรมากก็ไปดูตามเฟรมไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยว่าติดของผมมา SMK อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะผมต้องมีขึ้นว่าต้องขึ้นทั้งหมดนะครับไม่ได้ว่าขึ้น time frame ใด time frame นึง นะอย่างสวัสดิ์อย่างเงี้ยสวย เยอะตัวหลายตัวมันขึ้นอย่างตัวเนี้ย SPC เนี่ยเห็นป่ะ สหะเนี่ย ถามว่า เนี่ยสหะ SPC หาพัดเนี่ยคุณลองมาดู time frame มัน เนี่ยหุ้นตัวเนี้ยหุ้นพวกนี้ถือได้ไหม ถือได้แต่ทีนี้มันขึ้นไปสูงแล้วไงนะครับ เราต้องหาหุ้นทรงประมาณนี้นะครับมีการย่อลงมาแล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปอันเนี้ยเนี่ยน่าถือนะครับประมาณเนี้ยในความคิดผมอะหุ้นพวกนี้น่าถือ นะแล้วก็หาหุ้นวันเนี้ยน่าถือยาวๆนะเราไม่เน้นเล่น เผื่อเล่นสั้นก็เล่นได้หาได้ก็หาได้ครับแต่ ผมไม่ค่อย เน้นเท่าไหร่นะผมก็มันก็เล่นได้ครับ ถ้าสำนักงานคนนำเก่งๆมันก็เก่งนะครับ ผมเล่นในสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ได้เน้นเรื่องสไตล์ของใครตอนนี้ตลาดทำเงินนะก็หาหุ้นเข้าดีๆนะครับให้มันถูกเนาะก็จะโอเคนะ AH นี่หุ้นอะไร ก็ประมาณนี้นะหุ้นซิ่งหุ้นวิ่งหุ้นอะไรเงี้ยก็ลองไปทำดูครับมันมีสูตรแต่ละคนนะแต่ผม ได้หาหุ้นวิ่งมาตรงนี้ก็โอเค นะครับก็มาทำการบ้านไปนะครับพอรุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย บูอย่างเงี้ย อย่างแอบเงี้ยสวยนะครับกับตัวเสร็จแล้วก็รอย่อ หุ้นอย่างเงี้ยหุ้นนี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะเทส ไปทำไปหมดแล้วการบ้านพวกนี้ นะครับ หาจังหวะรับดีหาจังหวะย่อพวกนี้มันขึ้นมาขึ้นพอขึ้นเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าเล่นหุ้นที่มันขึ้นมา เพราะว่ามันลงมาก็ลงแรงหุ้นนะครับ IP เงี้ยผมชอบ CRT อย่างเงี้ยผมชอบตัวนี้ ไซโก้ แบบนี้มันมีการจุด confirm ยังไงเดี๋ยวไปดู สวยไหม ง่ายจริงๆอ่ะมันเป็นก็หุ้นถ้าคุณตีมันก็เหมือนแนวกลับตัวเพราะว่า ผมดูเนี่ยมันก็เป็น ยกโลนะหมายจะขึ้นไปถือระยะยาวน่าจะได้อยู่ ครับแต่ทีนี้มันถ้าดูถ้าเรามองตี trend line เนี่ย ก็เป็น ตีผิด trend line ถ้าตีเนี่ยมันก็เหมือนการ break trend line ขึ้นมาถ้าเรามองใน time frame day นะ แต่มันนะ ถูกปะ เรามองเนี่ยเราตี แนวรับมันก็ได้อยู่ประมาณนี้แต่มันขึ้นไปแล้วหุ้นพวกนี้มันขึ้นไปหมดแล้ว นะครับตี ไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการของผมนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ลองไปดูวิธีการที่ผมจดเข้าไปนะวิธีใช้สูตรใช้อะไรก็ลองไปใช้ดูนะครับ ว่าจะเป็นเรามาช่วยกันนะครับ หาพิชิต กันดีกว่านะครับ ไม่ได้เน้นว่าใครจะเป็นผู้นำเดียวนะไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อะไรนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและเข้ามากดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ